สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยเนาะจบไปแล้วก็เตรียมตัวเดินทางนะครับผม พี่พงศ์ก็พรุ่งนี้เนาะ
ครับผมพรุ่งนี้ ยังสินะเครื่องมืออยู่หัน อาสิเอาไปไว้เนี่ย
นี่ครับพรุ่งนี้ก็ตามไปเนาะช่างพงศ์
บันได
บันไดเอาขึ้นเอาไป
ยัง
เอากระตาขึ้นมาข้างหน้าก่อนนะ
นี่ครับของก็เต็มหลังรถนะครับ ทั้งสองคันนะครับผม เอ็ม ฮะ ไปวันนี้
แล้วลุงล่ะ
ก็ไปด้วยกันเลยแหละ เนี่ยล่าสุดเนาะ ก็เป็นถังนะครับ แล้วก็ไม้หินอ่อนนะครับ รถลุงก็เป็นไม้หินอ่อนนะครับ ส่วนแอดชิดได้ข่าวว่าจะไปพรุ่งนี้นะครับแอดชิด ขอนอนพัก เมื่อคืนนะครับผม ส้มตำนะครับ ส้มตำกกอกก็ ล่าสุดนะครับที่หน้าบ้านนะครับ โอ้หมอกยังไม่หายเลยนะครับ หมอกยังมีอยู่นะครับ หลังฝนตกที่กกอกนะครับ ตอน กำลังจะหนึ่งทุ่มนะครับอู้หนึ่งทุ่มยังไม่มืดเลยนะครับ ตอนนี้ เขาเรียกพบค่ำนะครับบรรยากาศกำลังพบค่ำพบค่ำ ลุงก็เคลียร์ของ มาแล้ว
หมูเขาเด็ดขาด
น่าจะพร้อมแล้วนะครับ ก็ เตรียมตัวเดินทางนะครับ สู่จำปาดงนะครับผมนี่ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกออกมาแล้วนะครับผม
น้องเรามีนึกไม่ฝันว่าเราจะเจอพระเอกแบบนี้
ไทยบ้านนอกเดินนะครับ
ท่านครับผมขออนุญาตขอลายเซ็นหน่อยครับ โอ้โห เขาเอาใส่แผ่นหลังนะ
ควรยังกันอีก
เด้อฮะ เจ๋วเจ๋ว มาลูกหลานลุงพลครับพี่น้อง
เอารถไม่ขี่ออกมา ไม่ขี่รถออกมา
ครับเดี๋ยวเอาเครื่องสายหนังมาตั้งไว้ตรงนี้สักก่อน
อ๋อ
แล้วถึงขับรถมาที่หลัง
ผูกมัดรัดตึงเรียบร้อยเนาะ
ว้ายอย่าบอกใครเซียวพี่น้อง ถ้าแม่นรูดก็ตกดินอัพหมดละ
ตู้เย็นเอาไปลงไหนก่อน เดี๋ยวไว้หลังรถก่อน
ตู้เย็นของที่อยู่ในรถเราก็จะไปขายก่อน <laughs> มันจะได้เบารถ
อาคารน้ำมันก่อน
โอ้ โอ้ยตายแล้วเนาะบัดนี้ผมมันลืมว่าไวไฟอยู่ในรุ่น โอ้ยพ่อแม่เอ้ยเอาไวไฟไปไหนวะ
ไม่เชื่อ Wi-Fi ใครอยู่นั่น
ไวไฟเจ้าของ
อ๋ออยู่ในรถ
อยู่ในรถก็ลืม
ฝากไปเอารถมาฝากไปเอารถมา
อยู่อยู่บ้านของคุณลุงมีไหม
ยับยับไปยับไปหน้าบ้าน
นั่นเลย
นี่ครับลุงพันธุ์นะครับล่าสุด ของลุงพันธุ์หมดหรือยังอยู่เนี่ย
อัน มันมีแต่เตียงกับที่นอนครับ
อ๋อยังเหลืออยู่นิดนึงนะครับ
ครับมีเตียงกับ
รอบเดียวก็หมดเนาะ
ก็ประมาณละมีเตียงกับที่นอน
รอบเดียวนะครับลุงพันธุ์นะครับผม
เอา กล้องอันนี้มันคือเป็นสีแบบนี้บางนี้พ่อแม่เอ้ย โอ้โห เห็นเราเสียสื่อเลยครับ
นี่ครับลุงก็พร้อมแล้วเนาะ อยู่ในบ้านนะครับลุงก็พร้อมค่อนข้างพร้อมละ เตรียมตัวเดินทางนะครับประมาณ เราเดินทางประมาณสองชั่วโมงไหม
ครับผมก็ประมาณนั้น
ไปถึงก็น่าจะประมาณสามสี่ทุ่มนะครับผม
ข้าวบอกว่าให้กด
ลุงพันธุ์ก็น่าจะประมาณห้าทุ่มนะครับ
คุณเนี้ยดีไม่ดีมื้ออื่นเช้า <laughs> โอ้ยกดอะไรเนี่ยอัน
ลุงพันธุ์ น่าจะแวะหรือเปล่านะครับไม่รู้เนาะ ลุงว่าออกมาแล้วนะครับผม
แจกันนะหนุ่ม
แจอยู่ในรถ
แจล็อกเงื่อนเลย
แจล็อกเฮือนจังหวะเด้อ
อ่ากุญแจอยู่คันน่ะเออ กระบะหลัง ล็อกบ้านนุล็อกบ้าน
แอดมินเอาไว้ใช้สังกุญแจ ที่หาเนี่ยเขาไปเบิ่งเฮือนก่อน
นี่ก็เป็นม้าหินอ่อนนะครับ สามสี่ตัวนะครับเนี่ย มีขาด้วยนะครับก็ใส่รถแอดชิดแล้วก็รถผม ทยอยกันไป
เดี๋ยวเปลี่ยนหัวข้อใหม่
แล้วก็ไปแก้แล้วก็ไปแก้
ลงแล้วไปแก้ใหม่นะคะ
กลับอื่นบอก กลับปอพี่ไทยเห็นบอก
<laughs> สายลึกลับสายลึกลับ
สรุปแล้วจะกลับตอนใดนี่เจ้านะ
ครับคืนนี้นะครับ
ฮะ เอาแล้วว่ากลับอื่นเนี่ยแต่เมื่อกี้นี่ว่ากลับอื่น
เอาเอาความจริงเอาความจริง
เอาค่อยถามว่าเจ้าจะกลับอื่นบอกกลับแต่ มันมีอะไรอีกพรุ่งนี้มีแค่ โต๊ะหินอ่อนหรอมะถ้าทางพงเอาไปอ่ะ
โต๊ะนั้นโต๊ะที่นอนโต๊ะนั้นน่ะที่คุณเคยใช้
ตัวแดงนี่แหละ
สรุปแล้วจะกลับคืนนี้แม่นบอก
ครับกลับคืนนี้ครับ
เออ กลับคืนนี้ก็สตาร์ทรถสัน
เอาคุณก็สตาร์ทรถ
แล้วไอ้นั่นน่ะ ไป